งานรั้วกำแพงรอบบ้านนะครับทำราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวท้ายคลิปบอกนะครับทำราคาเท่าไหร่จ้างยังไงของแรงยังไงทำประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูงานกันก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับไปดูรั้วกำแพงบ้านนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะสเปคแล้วกันนะครับสเปคของผมก็มีคานนะครับคานก็ประมาณ35เซนเนี่ยคานนะครับคาน35แล้วก็เสานี้20มะนะครับเนี่ย เฮ้ยเสา15นะครับเสา15เซน เสาเนี่ยนะครับ แต่ว่าฉาบแล้วอะไรแล้วมันก็อยู่ที่ประมาณ18นะครับเนี่ยเสาเนี่ย นะครับ เสาเนี่ย นะครับ นะครับแล้วก็อะไรอีกอะ อิฐใช้อิฐบล็อกก่อนะอิฐบล็อกก่อนะครับ แล้วก็ทับหลังข้างบนนะเห็นไหมทับหลังข้างบน ทับหลังข้างบนเนี่ยผมใช้เหล็ก2หุ่น4เส้นนะแล้วก็มีปอกด้วยนะมีปอกแบบเสาเนี่ยเห็นไหม ดูดีๆนะทับหลังกับเสาเนี่ยจะเท่ากันเลยนะครับดู นะครับเนี่ย ทับหลังกับเสาเนี่ยจะเท่ากันเลยนะครับเนี่ย ช่วงห่างนะครับช่วงห่าง เนี่ยผมเอาไม่เกิน2.50 เมตรเนี่ยช่วงห่างเนี่ยนะ ไม่เกิน2.50 เมตรแล้วก็ลงเข็มนะครับ ลงเข็ม I 15 6 เมตรนะครับทุกๆเสาอะทุกๆเสาอะก็จะมีเข็มหมดอะนะครับ I 15 6 เมตรนะครับ6 เมตรแล้วก็เสริมโดเวลด้วยโดเวล4หุ่น2 เมตรนะครับของผมมันจะไม่มี footing ไงก็เลยเสริม dowel นะครับ เนี่ยกำแพงบ้านนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปบอกนะว่าราคาเท่าไหร่ นะครับความสูงนะครับ ความสูงเนี่ย ถ้ายังไม่ได้เทพื้นเนี่ยนะครับสูงประมาณ1.80 เมตรนะครับแต่ถ้าเทพื้นบ้านพื้นอะไรแล้วเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยถ้าเดินบนพื้นในบ้านนะแบบที่จอดรถอะไรพวกเนี้ยจะสูงประมาณ1.70 เมตรนะครับเนี่ย อิฐใช้7ก้อนนะเนี่ยอิฐ7ก้อนแล้วก็ทับหลังอีกนะครับ ก็แบบ ผมเน้นรั้วสูงไงเน้นแบบว่า เดินในบ้านเนี่ยให้มองไม่เห็นกันนะให้มองไม่เห็นเพื่อนบ้านอ่ะนึกภาพออกไหมนะครับก็เป็นจุดชูหน่อยนะครับว่าเราทำรั้วสูงแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับประมาณ1.80 เมตรมั้งก่ออิฐบล็อก7ก้อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังโน้นดีกว่านะครับกำลังเทเสาว่าไปดูเป็นยังไงกัน นี่หลังนี้กำลังยังไม่ได้เทเสารั้วนะครับเดี๋ยวมาดู นี่ เหล็กนะครับเหล็กใช้เหล็กข้ออ้อย10 มิลนะครับนี่เหล็กข้ออ้อย10 มิลแล้วก็ปอก ก็10ไหมเนี่ยปอก10 คูณ 10มั้ง นะครับ6หุ่นแล้วก็ความระยะห่างของปอกเนี่ยก็ประมาณ20 เซน20 เซนนะครับ มาดูคาน นี่คาน ครับ คานก็เนี่ยกว้างน่าจะเท่าไหร่อ่ะ20ป่ะนะครับ20หรือเท่าไหร่นี่แหละลืมไปแหละ แล้วก็เหล็กนะครับปอก ระยะห่างประมาณ20ก็เหล็กใช้นี่เหมือนกันนะ เหล็ก ข้ออ้อย10มิลนะครับเนี่ยข้ออ้อย10มิล นะ ตั้งเสานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู เสาเข็ม นี่เดี๋ยวพาดูเสาเข็มนะครับนี่เสาเข็ม เนี่ยเสาเข็มจะมีเหล็ก dowel เพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ย คือผมจะไม่มี footing ไงก็คือ จะคานเนี่ยจะวิ่งทับเสาเข็มเลยเนี่ยเสาเข็มเนี่ยจะเห็นปูนเนี่ย เสาเข็มเนี่ยจะมีเหล็ก dowel ขึ้นมานะครับ ก็เพิ่มเงินเป็น 200-300 เหมือนกันนะเข็มเพิ่ม dowel เนี่ยครับ ก็จะผูกกับคานเลยนะครับเนี่ย คาน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเทพื้นเทรั้วเทอะไรแหละ นะครับ มาฟังราคากันดีกว่านะครับผมทำรั้วบ้านเนี่ยหลังนึงเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคิดยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจ้างแต่ค่าแรง นะครับค่าแรงที่ผมจ้างเนี่ยคือเมตรละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 ทำอะไรบ้างนะครับก็ไอ้กดแมคโครอ่ะค่าแรงแมคโครกดเข็มของผมนะครับแต่ว่า ของเขาจะเป็นคนดูนะตีผังดูแมคโครกดว่าตรงไหมอะไรไหมอะไรประมาณเนี้ยนะครับ1,000แล้วก็แบบของผู้รับเหมานะครับ แบบคานอ่ะเนี่ยแบบข้างหลังที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยให้ดูเนี่ยแบบคานเห็นปะแบบคานแบบเสาก็คือของผู้รับเหมานะครับรวมอยู่ใน1,000แล้วก็พวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ยไม้แบบไม้อะไรที่ปักกับพื้นที่ค้ำยันค้ำอะไรก็ของผู้รับเหมาเหมือนกัน1,000นะครับเมตรนะคิดเป็นเมตรนะครับเมตรก็คือรั้วบ้านเรากี่เมตรเนี่ยก็คิดไปเลยนะครับ สมมติข้างๆบ้านมา16เมตรข้างนู้นก็16ตรงกลาง15ก็บวกกันไปรอบบ้านนะกี่เมตรก็คูณไปคูณพันไปนะครับ ก็ความสูงไม่เกินเนี่ย ก็ตกลงกันเนี่ยก่ออิฐ7ก้อนมีทับหลังราคาเนี้ยไม่รวมทาสีนะ <laughs> ไม่รวมนะครับก็คือตั้งแต่ แรกเลยตั้งแต่รากฐานตีผังกดเข็มแล้วก็คานเสาแล้วก็ทับหลังแล้วก็ก่อฉาบ นะครับก่อฉาบ นะก็จบที่ราคา 1,000 บาทต่อเมตรนะครับแล้วรวมทั้งของทั้งแรงประมาณเท่าไหร่นะครับที่ผมทำนะค่าของเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เกือบ 2,000 บาทนะครับประมาณ 1,800 นะค่าของนะ ของรวมแรงเนี่ยตกแล้วเมตรละประมาณ 2,800 บาทนะครับคร่าวๆนะเมตรละประมาณ 2,800 ของบวกแรงนะครับของก็ไม่ถูกนะครับปูนฉาบเอย ก่อเอยอะไรเอยเหล็กเอยอะไรเงี้ยก็ไม่ถูกนะครับมันก็ บวกกันมันก็เยอะนะครับ ถ้าใครจะทำรั้วแบบสำเร็จที่ว่าเป็นแผ่นต่อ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 ซ้อนกันอ่ะ อันนั้นอ่ะคิดว่าถูกกว่านะครับ น่าจะถูกกว่านี้ ที่ผมถามดูอ่ะน่าจะมีประมาณ 2,500 ก็มีต่ำกว่านี้ก็มี 2,400 2,300 ก็ยังมีนะครับ ก็ลองเลือกกันดูว่าชอบแบบไหน แต่ว่าถ้าทำรั้วแบบนั้นอ่ะ มันก็จะเร็วกว่านะครับ เสียบเสียบเสียบแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการแตกร้าวด้วย แต่ว่าผมว่าเรื่องความคลาสสิกนะ <laughs> เรื่องความคลาสสิก เรื่องความสวยนะครับ ผมว่าสู้รั้วแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูตอนทาสีแล้ว มองไม่ค่อยเห็น <laughs> มองไม่ค่อยเห็น อ่ะ นิดนิดนึง เอานี่ เอา ผมว่านะ สู้ไม่ได้นะครับ สู้รั้วแบบนี้แล้วทาสีไม่ได้ ถ้าความคลาสสิกนะครับ แต่ว่าปัญหาคือใช้ไปไม่ถึงปีเริ่มมีรอยแตกร้าวและแตกร้าวตามนู่นตามนี่ตามนั่นต้องมานั่งเก็บนั่งโป๊อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อเสียมัน แต่ว่าข้อดีมันสวยนะครับ ไม่เหมือนแบบซ้อนๆนะครับ ซ้อนๆมันไม่ค่อยสวย ผมว่านะ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าถ้าผมจะมีโครงการใหญ่ๆจำนวนหลังเยอะๆ ผมคิดว่าก็ต้องใช้แบบนั้นแหละนะครับ เพราะมันเร็ว <laughs> ถ้าแบบนี้ค่อนข้างช้า <laughs> เพราะมันหลายขั้นตอนมากเลยนะครับ กดเข็มตีแบบเทคานเทเสาก่ออิฐฉาบปูนโหหลายขั้นตอนไม่เหมือนมาเสียบแผ่นๆนะครับ เสียบแผ่นๆนี้กดเข็มปุ๊บเทคานอย่างเดียว แล้วก็วางปุ๊บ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 เสร็จเลย <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ใกล้จะเริ่มสอนแล้วนะครับสำหรับคอร์สสัมมนาสดรุ่นแรกเลยนะครับ สอนที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เรียนที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาหน้างานจริงนะครับ อยู่ที่โครงการผมเองนะครับ The Win Home นะครับ ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายเนี่ย อยากจะเริ่มต้น อยากจะเรียนรู้ อยากจะมีที่ปรึกษานะครับ เพราะว่าผมจะเป็นที่ปรึกษาให้เลยนะครับ <laughs> มีอะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะ สิ่งเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ในการเริ่มต้นเนี่ยนะครับ คือการมีที่ปรึกษานะครับ มีอะไรโทรคุยกันได้เลยนะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ตั้งแต่แบบไม่เป็นเลย ไม่มีความรู้เลยนะครับ ตั้งแต่หาที่ดินคุยนะครับ เจรจาต่อรองแล้วก็เรื่องการก่อสร้าง คุยกับผู้รับเหมา หาลูกค้า ปิดการขาย ทำการตลาด สอนให้ทุกเม็ดเลยนะครับ ผมก็เดินทางมาเฟสที่ 3 แล้วนะครับ โอนไปก็10หลังแล้ว สร้างมา 10 กว่าหลังแล้ว สร้างมา 15 หลังแล้วมั้งนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าเฟสที่ 4 แล้วนะครับ ก็ ประสบการณ์ก็พอมี <laughs> นะครับ อยู่ในวงการนี้มาก็ไม่น้อยนะครับ 2 ปีเอง <laughs> ถ้าใครสนใจเรียนนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาเรียนแบบ จับมือทำกันเลยนะครับ 1 วันเต็มนะครับ วันที่ 19 มีนานี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ที่ 19 มีนานี้ ใครสนใจขอรายละเอียดทักไลน์ได้เลยครับ